เฮ้ย
Note um caralho, note. Caralho, velho.
หนึ่ง
ถูกแล้ว อ่าไอ้เหี้ยกูแม่งใจไม่ได้อะไม่ชอบกบเลย
เฮ้ยไม่ใช่กบ
ไม่ใช่จริงไอ้
แค่อึ่งอ่าง
ไอ้นี่ไอ้ตุ๊กแก <laughs> ที่อยู่บนตึกอ่ะ
ลงจับให้กูหน่อย กูไม่ไม่ชอบกบเลยไอ้เหี้ย
มึงกลัวอะไรไอ้หลวง
สาม
ไอ้นี่ใครเนี่ย
สามสี
ใครเนี่ยไอ้หลวงเหรอไอ้หลวงเอาเอาไอ้หลวง
สีแล้วครับ
ดำดำ เอาบัง
อย่ากลัวดิหลวง
อ่า
เฮีย เฮ้ย
เดี๋ยวยังอย่ากลัวยัง
อุ้ยเจ็บแม่
สองสี
เอฟ
ไอ้ต๊ด
เฮ้ย
มึงมึงอ่อนอย่างวะต๊ด
เอาเจ็บมึงเอาข้างนั้นดิ เออ
ใส่ถุงมือ
เฮ้ย มันไม่กล้า
เจ็บมือ
เจ็บเฉย
เอา เอามา
เฮ้ย
เอ้ยกลัว เอามา
มึงกลัวอะไร เฮ้ย แล้ว เออไม่ตื่นตื่นตื่น
มันมันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ย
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 มันตายแล้ว
จับ
เฮ้ยช่วยมึง
ไอ้ยังมันกลัวจริง
จับ เฮ้ยอะไร ไม่รู้มึงกลัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวเย็นดิปลุกมันตื่นก่อน เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไร
เฮ้ย
เลขหนึ่ง
หนึ่งสีชมพู
หนึ่งชมพู หนึ่งชมพูอีอย่าดูดิ
สีอะไรวะ สีสีเขียวที่มีแต่ มีแต่ลิงลม
สอง
เฮ้ยสุดแล้วไอ้
ที่รถที่รถ
เปิดได้ยังเนี่ยเปิดได้ยัง
เอา ยัง
ยังเหรอ
เออเปิดเลย เออ
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวไม่
เดี๋ยวสอนเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันไม่เห็นหาไม่เห็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตันเนี่ยไอ้บอลเนี่ย น้องมาต่อ เอาเรียนตั้งแต่ละ
ยังนี่ ไปจับมุดก่อนจับมุดก่อน ไปจับมุดก่อนยังยัง พรจับมุดด้วยพรจับมุด คานไปคานไป
ไป ไป ไม่เดียวนะวะ
เฮ้ยใครเยี่ยวใส่วะใครเยี่ยวใส่นะ จัดบอยโอ้ย เปิดได้เปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้
ต้องมีพวกหนอนด้วย มีพวกหนอนนะ พวกลัดช่องนะ
เดี๋ยวนี่นะปีโป้
พวกรถช่องกับหลอนแน่
ปีโป้เมื่อกี้ไง
โป้มีรถพี่บอยอ่ะ
รถมีรถช่องเลยหลอนแน่
มานี่มานี่
โอ๊ยอะไรอ่ะ โอ๊ยอะไรอ่ะ
แล้วพี่ตั้งเกียร์ที่นี่นะโอเคแค่แค่ ไป โอเคลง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 แซงลงแซงลงแซง
เดินหน้าไปเดินหน้าไป
โอ้ย
เสียวมากวะ เสียววะ เดินก็มานะกูอ่ะ ไปไปไปเที่ยวเที่ยว ไอ้หมาเฮ้หมามาแล้วไอ้หมามาแล้ว ไอ้นางเฮ้หมา
โอเคโอเค นั่งก่อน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  นั่งก่อนนั่งก่อนไปไปได้ไปได้
เวทเวทกระตากเวทไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อ
เฮ้ยสุดแล้ววะดิ
ไปต่อไปต่อนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดทะเลแล้วไปไปไปต่อ ไปต่อ
โอ้เข่าหัว
พี่แซงมา
ไม่ต้องรีบโอ้โหหนัก เร็ว
ไม่รู้ว่าเปิดเจอใครอ่ะเจอในสนาม
เย็นเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปตรงตรง ไปตรงตรงอย่างเดียวไม่เป็นไร
ตาตาเดี๋ยวเอาไปด้วยนะ
ตาดูข้างล่างด้วยนะ
เออเออ ตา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 ตอนกระเป๋านี่ไปด้วยเอาเดี๋ยวตาไป
ไปไปไป
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไร ไม่เป็นไร
ไปข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไม่เป็นไรไม่มีลืมตาเฉย
โอ้ยโก้เละตั้งแต่ไม่ลงมาแล้วโอ้ยตกแรงด้วยนะตกแรง
กลัวเลยว่ะสองคนไม่กลัวเลยว่ะเฮีย
เอานั่งลงนั่งลง นั่งลงนะ
คานคาน
คานคานคาน
เอามือเนี่ยน้องมือเนี่ย น้องรักมือเนี่ยมันตอนเราเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่สัตหีบมึงมึงดูนี่มันเป็นทหารจริงป่าวะ
ต้นมีผู้หญิงใส่แว่นรออยู่ไปดิ
ทหารจริงป่ะเด็กสัตหีบอ่ะเอาวิดพื้นแต่ลองวิดพื้นโชว์หน่อยดิ
เออ
เอาหน่อยมันจะไม่เปียกเลย
เฮ้ยเร็ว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 
เยี่ยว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 
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวอย่าเล่นดิ เยี่ยวเล่นเยี่ยว
อะไรวะเนี่ย
ให้น้ำเปล่าเหรอเยี่ยว ให้น้ำเปล่า
ไปต่อไปต่อไปต่อนิดเดียวนิดเดียวอีกทีจะถึงแล้ว
ไปอีกไปอีก
นิดเดียวนิดเดียว
ไปอีกไปอีก
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว ไปต่อไปต่อ ไปไปอีกไปอีกไกล
ไปไปไปเลยไปเลยไปไปเลยไปเลยไปเลย
อะไรอ่ะ
คานไปคานไปคานแบบทหารนะน้อง
ไปเลยไปเลย
มัน
ชนครับ
รอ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 
มาเลยมาเลย
ทหารนะเออ
มามาใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นิดเดียวนิดเดียว
เออคานคานไปคานไปคานไป
เฮ้ยอะไร
ถึงแล้ว มามามา
คานมาเรื่อยคานมาเรื่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เออออกมาเลยออกมาเลย
เออคานไปเรื่อยๆคานไปเรื่อยๆ
ออกมาเลยออกมาเลย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้ว
เออ นิดเดียว นิดเดียว
เดี๋ยวถึงแล้วไปไปไป
ไปอีกนิดเดียว
ไปไปไป
แหมตัวเองทำไปแกล้งเขา
Uma vez só.
Pode ir, pode ir, calma.
É batizado, batizado.
Vai indo.
Cuidado, cuidado.
Cuidado, baixa a cabeça.
A cabeça.
Isso, isso.
Aí.
Vai, vai.
Vai embora, vai embora.
É brincadeira isso, velho. Não, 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 não. Não, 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 não.
Ó, os caras são traíra, velho.
Não, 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 não.
Vai, pode sair, velho. Vai, pode tirar essa porra agora. A gente passou por essa merda aí também, pô. Mergulha, mergulha.
Balance, balance.
Guarda, guarda.
เปิดได้ยังเนี่ย
ยังนี่ ไปจับมุดก่อนจับมุดก่อน
ฮะ
จับมุดก่อนยังยัง
Down, down, down. อ่า
เร็ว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 
ไป
ไปไหนนี่
ไป ลงไป
โอ้ ไม่ได้เหนียวแล้ววะ
เยี่ยวใส่แล้วเยี่ยวใส่แล้ว
อ่ะ
ยังไงต่อโอ้โห
โอเคโอเคเก้าเด็กเก้าเด็กเก้า
ทองทองเลยทองเลยทองเลย
เด็กเก้าเด็กเก้าเด็กเก้า
โอ้โห
โอเค ดีแล้วล่ะละ ไปเรื่อยๆไปไปข้างหน้าไม่มีอะไร
เฮ้ยอย่าเยี่ยวใส่ดิเฮ้ย ใส่น้ำเยี่ยวดิ
การอะไรวะเนี่ย
อะไรวะน่ะ
เปิดได้ยังเนี่ย เปิดได้ยัง ยังยังเหรอ
มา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 
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแปลกแล้วล่ะ
อะไรวะเนี่ย
แปลกแจ๊
เออนี่
กูต้องมีน้ำ รู้เลยใครเนี่ย รู้เลย กับตันแน่ เอาปากด้วย
อย่าออกนะอย่าออก
ปิด น้ำเลย โอ้กัปตันเข้าปากด้วยนะ
มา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  ได้ ลงลงนิดนึงโอเค มา เดี๋ยวอีก อีกอุ้ยโอเค
อะไรวะเนี่ยกระดาษ เอ๊ะจะคิวออฟได้ไหมเนี่ย
ช้าช้าแล้ว
ไปไหนวะเนี่ยมานี่
มาดิ
พี่เหี้ยเนี่ย
ตะกลัวแล้วน็อตกลัวแล้ว
นั่งนั่งงอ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  นั่งงอนั่งงอ ขวา
คานคาน
ไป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  ดอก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 
เข้าหาคานคาน
คานคาน
คาน
ไปทางไหนอะ
ตรงมาตรงมาตรงมาไปเลยเลี้ยวซ้าย
เช็ด บอกทางหน่อยได้ไหมครับ
เดินทางมา
ตรงตรงไปอะครับ
ตรงมาตรงมา
พอยังครับ
ไปเลยข้างหน้าเลยไปข้างหน้าต่อข้างหน้าต่ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไปหน้าต่อ
เพื่อแล้ว
แน่เป็นตาย
เฮ้ยเฮ้ยหลุม เฮ้ย ไอ้ตัวไอ้ตัวเป็นคนแก่เลย
อุ้ย พี่พรพี่พรเล่นอะไรที่หูเนี่ย อุ้ย อะไรเนี่ย
นี่อะไรวะเนี่ย
น้ำเลยวะ อืม อืมน้ำเลยวะ
โคตรเหม็นอะ
โอ้
โห
โอ้ยโอ้ย
มามาข้ามมาข้ามมาข้ามมา
โอ้ยเหม็น
อันนี้อะไรเนี่ย
น้ำเยอะ
ไปไป
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยตรงมาเลย
โอ้
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นอย่าไปอีกอย่าไป
เออ
ไป
ไป เค็มอ่ะ
ผ่านมาผ่านมายังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงไปต่อไปต่อนิดเดียวนิดเดียว
เละเละ
นิดเดียวนิดเดียวไปอีกไปอีกไปอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว นิดเดียวนิดเดียวจะถึงแล้วไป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 ยังอีกยังอีก ยังอีกไปไป
เออ
ขอระวังข้างหน้า
อะไรอ่ะ เอา
อ่าโต๊ะมามาพี่รออยู่ เข้าไป เข้าทางนู้น ไปต่อไปต่อยังนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ถึงไปอีกยังไม่ถึง
อ่าอุ้มมาหน่อย
ยังไม่ถึงแล้วกลับไปกลับไปกลับไปยังไม่ถึง
เดินกลับอีก
เออไปก่อนกลับไป
ตอนตอนตอนจับ
ทางนี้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  ทางนี้เอาไม่หมดไม่หมด